เด็กดูมีอะไรมั้ง
ผมเปิดกตินะ
เออ
อืม
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไร
โอเค
ผมขอดูบัตรพี่ นี่มันผิดตีเท่าไหร่พี่เข้ามาคนบ้านพลพี่เข้ามาคนเดียว
ทำไม มีอะไรมั้ง
อ่ะไม่มีอะไรที่
เออไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร
อ่าเนี่ยผมขอดูบัตรพี่เข้ารองเท้าก็ไม่ถอด ผมขอดูบัตรพี่ก่อน
บัตรเลยอ่ะแต่งชุด
บัตรตำรวจนั่นแหละแล้วก็หมายค้นด้วย
บัตรแต่งชุดเรียบร้อย
หมายค้นน่ะ
มีหมายค้นอะไรอ่ะเขามาตรวจสอบ
หมายหมายค้นนี่มันยามวิกาลนะพี่นะ
ยามวิกาลที่ไหน
แล้ว ปังกีบังกันตัวหมอตับไปเรียกเจ้าของบ้านดู
เออไปเรียกมาไปเรียกไปเรียกมา
ตีเท่าไหร่แล้วนี่พี่เข้าไป
เขามาตรวจสอบ
มาตรวจสอบมันเข้ามาในบ้านผมมันต้องมีหมายค้นเนี่ย
หมายค้นอะไรมาบ้านเช่า
หมายค้นยามยามวิกาลว่ายามวิกาลเนี่ยแหละบ้านเช่ามันก็ต้องมีหมายค้นเจ้าของบ้านเขาบอกผมแล้ว
บ้านเช่า กลับไปบอกมาไปบอกมาไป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 เอามา เออไปบอกมา
ไอ้ก็บ้านด้วยหมอละ
เออไปบอกมา
เอาไว้ได้ดู
เอาตรวจสอบ
ป้าเตือนเนาะ
เอามีอะไรมั่งตรวจสอบ
เจ้าของบ้านเขา
เออไปเรียกมาไปเรียก
ฝากผมแล้ว
เขามาตรวจสอบว่ามันมีอะไรมั่ง
ไม่มาตรวจสอบนี่เข้าในบ้านผมนี่ นี่เขาเรียกว่าบ้านไหมบ้านเช่าเขาเรียกว่าบ้านไหม
ฮะ
บ้านเช่าเขาเรียกว่าบ้านไหม
ทำไมอ่ะทำไมพี่ตรวจสอบไม่ได้บ้านเช่า
นั่นหมายค้นอ่ะ
ไม่ต้องมีหมายค้นบ้านเช่าอ่ะ
อ๋อคดีเมืองไทยกฎหมายเมืองไทยแบบนี้เหรอ
บ้านอยู่ไหนนี่บ้านอยู่ไหนนี่บ้านอยู่ไหน
อะ
บ้านอยู่ไหน ถามมาบ้านอยู่ไหน
ทำไมอ่ะ
ถามมาบ้านอยู่ไหนบ้านเดิมอ่ะบ้านเดิมอยู่ไหน
ทำไมอ่ะ ทำไม
ก็ถามว่าบ้านเดิมอยู่ไหน
ทำไมอ่ะ
เอาบัตรมาดูดิเอาบัตรมา เอาบัตรมาไป
ผมไม่ให้อ่ะมันสิทธิ์ของผม
ฮะ
ผมขอดูแบบพี่พี่ยังไม่ให้เลยตั้งกี่
เอานี่ดูดิเออ
แค่ตาตำรวจนี่นะ
ดู เออดู
บัตรเจ้าหน้าที่อ่ะ
เอา แล้วไม่ต้องมาดูบัตรเจ้าหน้าที่
อ่าจะบัตรเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะ
นี่เครื่องแบบเครื่องแบบเต็มยศ
บัตรอ่ะบัตรพนักงานอ่ะเจ้าหน้าที่บัตรเจ้าหน้าที่อ่ะ
บัตรอะไรอ่ะ แล้วมันไม่เกี่ยวถ้าบัตรเจ้าหน้าที่ต้องไปเอาที่โรงพัก
ไม่เกี่ยวอะไร ประชาชนมีสิทธิ์ตรวจสอบ
ก็ไปตรวจสอบที่โรงพักเลย
ตรวจสอบของพี่เนี่ยว่าพี่เป็นตำรวจจริงไหม
ไปตรวจสอบโรงพักเลยน้องเราไปตรวจสอบที่โรงพักเลย ไปเลยไปที่โรงพัก
แล้วอีกคนอ่ะ
ไปตรวจสอบที่โรงพัก
ไปนู่นแล้ว
เออไปตรวจสอบที่โรงพัก
ตรวจสอบพี่เนี่ยแหละเอามา
ก็มีอะไร ก็เอาไปตรวจสอบที่โรงพัก
ผมอยากดูบัตรของพี่นี่
อืมไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้อง
พี่เข้าไปในบ้านผมได้ไงอ่ะ น้ำมันมันเข้าไปปลุกผมแล้วนะ
โอ้ปลูกแล้วเรียกแล้ว
ผมเจ็บใจเลยนี่
ก็นอนอยู่ เออปลูกแล้วเรียกแล้วนอน
เข้าไปข้างในเลยเหรอ
มันเข้าไปข้างในเลยนี่ครับรองเท้าผมนอนอยู่
อยู่ เอา ก็นอนอยู่ ก็ไปปลูกไปปลูกที่เท้าเลยซ้ำ
ไม่มีอะไรหรอกพี่ไม่มีอะไรหรอก
โอเคนั้นคือมาตรวจสอบแค่นั้นไม่มีอะไร
ไม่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 เห็นน้องเห็นน้องว่าเห็นน้องก็จอดเปิดประตูบ้านอยู่วัยรุ่นจอดรถอยู่สองสามคัน
เออ
ไม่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 
ไม่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคนั้น
เราเราเราฮะสำลักไอ้ที่ไก่ทกนะบันปืนนะ
ครับไม่ได้มีอะไรพี่ไม่ได้มีอะไรพี่
พออะไรอะไรวันแรกเราผมว่าแล้วก็ผู้กัดตักที่ตักที่
อ่าไปเรื่องเลย
ไม่ ไม่ว่าจุดซึบไม่ว่าอ่าจุดยกทำหน้าที่ถูกต้องจริงแต่ว่าถ้าไปเลยรับตังในบ้าน
อ่าครับไปเรื่องเลย
ไม่เงา Masuk ke kita tidur.
ถ่ายวิดีโอ
Untuk saya video.
มันไม่ได้มีอะไรดอกคือเรามาตัวต้นแล้วมันไม่มีอะไรก็คือมันไม่มีอะไร
ซึ่งซึ่งแล้วแล้วแล้วล่วงท้าไปมา
เข้าไปเลี้ยวลังเท้าเข้าไปข้างในนู่นให้เพิ่นปกติดูดิ
มัน อ่ะตู้แอมอยู่เองก็ต้องไปไปปลูก
ก็จริงเหรอจริง
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ เพจข่าวหนังสือพิมพ์ สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับมาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในกรณีที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ได้เข้ามาในบ้านพัก นะครับของผู้พักอาศัยนะครับ เลขที่ แปดสิบทับหนึ่งนะครับ ห้องที่แปดสิบทับหนึ่งนะ
ห้องที่สองสองแปดหก
ห้องที่สองแปดหกบ้านเลขที่นะสองแปดหกแต่ว่าห้องที่แปดสิบทับหนึ่งนะครับซึ่งมีนาย
อับดุลเลาะห์
อับดุลเลาะห์ อับดุลเลาะห์ลำกุล
มูซอดีครับ
มูซอดีผู้ที่โด่งดังในเพจนะครับเวลาประมาณ
เวลาประมาณ สองทุ่มกว่าๆนะ
สองทุ่มกว่าๆนะ ได้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านใน
เวลานั้นผมก็กำลังนอนพักผ่อนอยู่ แล้วก็ นอนข้างในบ้านแล้วก็แฟนออกไปทำงานก็แฟนก็ได้ ใส่กลอนประตู
ใส่ไว้
อ่าแฟนก็ได้ใส่กลอนประตูไว้อย่างเนี้ย อ่าแล้วก็ผมก็พักผ่อนอยู่ข้างในบ้าน สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ตำรวจปลุกผมแล้วเวลานั้นครับ
ครับ เราเข้าไปดูด้านในกันว่าคุณพักอยู่บริเวณไหน
ครับ เนี่ยผมก็นอนนอนอยู่อยู่ตรงนี้ ผม ก็นอนพักอยู่ตรงนี้พี่นะ
ครับ
อ่าแล้วก็แกแกปลุกปลุกผมนอนอยู่ตรงนี้แล้วก็แกแกปลุกปลุกผมขึ้นมา แล้วก็แกให้ไปเปิดนู่นเลยไปเปิดกระกระติกน้ำอยู่กระติกน้ำแข็งอยู่นี่ อ่าผมก็มาเปิดให้แกดูบอกว่าไม่มีอะไรใช่ไหมเออไอตอนนั้นก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปนั้นผมขออนุญาตแกไว้แล้วแล้วก็ผมมาเปิดกระติกให้แกดู
ครับ
ก็สรุปว่าไม่มีอะไรแต่ผมก็ขอบัตรของแกอะไรนะ
ในขณะที่เราพักผ่อนอยู่เนี่ยเราอยู่ภายในบ้านเนี่ยกลางคืนตอนนั้นมันในยามวิกาลนะ
ครับยามวิกาลสองทุ่มกว่าแล้ว
อยู่ประมาณกี่คน
คนเดียวครับผมอยู่คนเดียวครับ
แล้วส่วน
แฟนก็ออกไปช่วยน้องขายของ
น้องขายของ
ครับ
เรา รู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกไม่ไม่ไม่พอใจเพราะว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งที่สามแล้ว
เป็นครั้งที่สามแล้ว
ครับถ้าเป็นครั้งสองครั้งไม่เป็นไรแต่ว่านี่เป็นครั้งที่สามแล้ว
ครั้งแรกนี่เกิดขึ้นเมื่อไหร่
เกิดขึ้นประมาณสองเดือนกว่าแล้วแต่ว่าผมจำวันที่ไม่ได้
ครับ
ครับ
สองเดือนกว่าประมาณเดือน
เดือนมกราคมกุมภาประมาณ
ประมาณเดือนกุมภาเนาะครั้งที่สองหลังจากนั้นประมาณกี่วันได้
ประมาณเหตุขึ้นครั้งที่สองก็ประมาณ ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆประมาณนี้ก็มาอีกแต่ว่าครั้งที่สองนั้นไม่ได้เข้ามาในบ้าน
ครับ
อ่าแค่ เปิดประตูดูแค่นั้นเองอ่า
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันไหม
แต่น่าจะเป็นชุดเดียวแต่ว่าน่าจะเป็นคนละคนกัน
คิดว่า คนละคนกัน
อืมครับ
ครับแล้วทีนี้ ครั้งแรกเขาเข้ามาเนี่ย
ครั้งแรกก็เข้ามา
เขาได้เขาได้สิ่งผิดกฎหมายไหม
ไม่มีเหมือนกัน
ครั้งที่สองก็
แต่ครั้งที่สองเขาไม่ได้เข้ามาดูในบ้านอ่า
ไม่เข้ามาแต่ว่าอยู่ด้านหน้า
แต่ว่าครั้งแรกนั้นเข้ามาคนในห้องเลยถึงห้องนอนเลยครั้งแรกนั้น
อืมครับ แล้วครั้งที่สามก็คือดังในคลิปดังกล่าว
อันนี้คลิปคลิปสุดท้าย <laughs> คลิปคลิปนี้
อ๋อครับครับ
ครั้งที่สาม
อืมอืม ทีนี้ ส่วนภรรยา
ภรรยาก็ไม่ไม่พอใจเหมือนกัน
ไม่พอใจรู้สึกว่าไม่ดีเนาะ
ครับ รู้สึกว่าไม่ไม่
ถ้าเกิด
มันไม่ปลอดภัยนะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
อืม อืมอืม ถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านคนเดียวเนี่ยเนาะก็
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าตอนนั้นแฟนอยู่คนเดียว
อ่าถ้าเป็นผู้หญิงด้วยเนาะ ครับครับ อืมโอเค